ตอนนี้ทองแพงทางสมาคมค้าทองก็ปวดหัวค่ะวันหนึ่งทองปรับราคาไป
อืมครับ แพงเท่าไหร่อ่ะ
30-40 เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดกันทองแพงทองถูกทองลงยังไงก็ตามแต่คนชิงทองยังไงก็ชิงทองค่ะ
เออ อืมครับ อ่า
ทองแพงแล้วลงแล้ว
ยิ่งน่ากลัวนะ
แต่ยังจับตัวคนชิงทองไปไม่ได้เลยนะคะเมื่อวันที่ 30วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อครับ
มีคนมาฉายเดี่ยวมาชิงทองไป
อ่า
198 บาท
อื
ยังจับตัวไม่ได้เอามาช่วยกันจับตัวคนชิงทองกลางกรุงกันค่ะกวาดทองไป 198 บาทกับเงินสดอีกจำนวนหนึ่งรวมแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ14
มครับ เออเออ
ล้านบาทมา
อืมครับ
คนเดียวเดี่ยวๆเด่นๆแบบนี้เลยค่ะมาดูลาดเลาก่อนทีนึงแล้วก็ขี่มอ้เตอร์ไซค์มาแบบนี้นะคะใช้อาวุธปืนมาก่อเหตุชิงทรัพย์ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท50โอ้โหกลางเมืองเลย
โอ อื มครับ
สน.พระโขนงค่ะรับหน้าที่ติดตามพลิกแผ่นดินหานายคนนี้อยู่นะคะได้ทองไปเยอะมาก
โอ้ อื
198 บาทแล้วก็เงินสดไปอีก
มครับ
170,000 ค่ะรวมแล้ว14 ล้านกลมๆนะคะเมื่อวันศุกร์ในทองก็เริ่มลงนะคุณสุวิทย์ประมาณสักประมาณ 5 ทุ่ม5 ทุ่มเนี่ยห้างปิดแล้วนะคะเดินมาเนื่องจากว่ามาดูลาดเราแล้วก็เลยคุ้นทางเป็นอย่างดีนี่เดินตรงนี้เข้าไปตรงนั้น
ครับ เออเออ เออ
คำถามค่ะว่ารู้ได้ยังไงเข้าไปโดยสวัสดิภาพขนาดนี้เนี่ยรู้ว่าทองอยู่ไหนระหว่างนั้นก็เดินมานี่เอาปืนมาชิงทองตอนนี้กำลังสืบเสาะดูนะคะว่า 1 รู้ได้ยังไง 2 เกลือเป็นหนอนหรือเปล่าข้างในแต่พนักงานร้านขายทองเขาก็ต้องรักตัวกลัวตายค่ะ
อ่าครับ อ่าอ่า
ก็ต้องทำตามนี้เลยนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ในคนนี้หลังจากชิงทองไปแล้วหลบหนีไปค่ะน่าจะไปอยู่ใต้สะพานหรือที่ใดที่หนึ่งตอนนี้ตำรวจสน.ต่างๆโดยเฉพาะสน.พระโขนงนะคะเร่งตามตัวกันอยู่ค่ะวันนี้ทางด้านพลตำรวจโทสยามบุญสมนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าระดมเลยค่ะสืบนครบาลทั้งหมดล่าตัวในคนนี้นะคะน่าจะได้ตัวในไม่ช้าเพราะว่าหลักฐานชัดเจนมากมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะตำรวจมากันทุกชั้นทุกแผนกค่ะเตรียมที่จะหาตัวในคนนี้ตามหมดนะคะใต้สะพานลอยบนสะพานหรือว่าติดตามตัวบ้านพักต่างๆนะคะขณะนี้รวบรวมพยานหลักฐานน่าจะจับได้โดยในไม่ช้าปกติแล้วชิงทองเนี่ยให้ไม่เกิน 3-4 วันเนาะคุณสุวิทย์ก็จับได้อยู่แล้วค่ะแต่เนื่องจากว่าถึงแม้วันนี้เมื่อวานทองจะลงมาเยอะนะคะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทองมันดีดดิ้นขึ้นมาแล้วก็แพงขึ้นมาเยอะทางสมาคมค้าทองโดยผู้ที่เปิดร้านขายทองทั้งหมดทั้งกรุงเทพมหานครเลยเชิญตัวกันมาคุยกับตำรวจว่าจะมีมาตรการยังไงป้องกันคนชิงทองซึ่งออกมาเยอะค่ะโดยใช้ระบบรักษาความปลอดภัยให้ดีที่สุดในช่วงนี้คุยกันอย่างนี้เลยเพราะว่าต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดกว่าเดิมนะคะคนชิงทองเยอะเหลือเกิน
อืมครับ อื มครับ โอ้ ครับ อ่า อื มครับ อ่าใช่ครับ อ่า เออครับ อ่า อืมครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย